สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะยีแล้วก็น้องอาร์ตค่ะจะพาทุกท่านค่ะไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการรับสมัครคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอหรือว่ากรณีพิเศษนะคะด้วยระบบออนไลน์ประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ไปชมกันครับ
กระทรวงกลาโหม มีนโยบายในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ เพื่อมุ่งพัฒนาไปสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาสมัคร ทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรมในอนาคต โดยมุ่งเน้นให้มีการสมัครใจเข้ารับราชการทหารเป็นสำคัญ ซึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมา มีทหารกองเกินให้ความสนใจ สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก กองทัพบกเปิดโอกาสให้น้องๆที่สนใจเข้ารับราชการ สามารถสมัครทหารออนไลน์ได้ที่ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า สมัครทหารออนไลน์ แล้วเลื่อนดูในรายละเอียดครับ
สำหรับใบสมัครออนไลน์นะคะ สมัครได้เพียงครั้งเดียวค่ะ ต้องเป็นชื่อและนามสกุลที่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนให้ถูกต้อง เพราะใช้เป็นเลขอ้างอิงในการตรวจสอบค่ะ ต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงเท่านั้น ตรวจทานข้อมูลให้ละเอียดก่อนคลิกปุ่มส่งใบสมัครนะคะ เพราะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ผ่านการตรวจเลือกแต่ไม่โดนใบแดงนะคะ สามารถสมัครได้โดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหาร หรือว่าร้องขอหน่วยใดก็ได้ตามความสมัครใจค่ะ ผู้ที่ไม่สามารถสมัครได้นะคะ ฟังให้ดีค่ะ นั่นก็คือผู้ที่จบรอดอปีสาม หรืออยู่ในระหว่างการนำตัวขึ้นทะเบียนกองประจำการ หรือผู้ที่ปลดออกไปแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ ผู้สมัครออนไลน์ที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว ให้ไปรายงานตัวในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ มณฑลทหารบกที่เข้ารับราชการทหารกองประจำการ หากไม่มารายงานตัว ให้ถือว่าสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติในทุกกรณีค่ะ สำหรับผู้สมัครที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ แล้วไม่มาทำการคัดเลือก หรือไม่ผ่านการคัดเลือก หรือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกออนไลน์ แล้วไม่มารายงานตัว จะต้องเข้าไปรับการตรวจเลือกตามหมายเรียกแบบสดสามสิบห้า และไม่สามารถนำผลการตรวจเลือกออนไลน์นี้ไปอ้างสิทธิ์ที่จะไม่เข้ารับการตรวจเลือกทหารได้นะคะ
ผมชื่อออโต้ครับ เป็นนักเรียนรดชั้นปีที่ สาม ผมอยากเป็นนายร้อยจปรแต่ถ้าผมสอบไม่ติด ผมก็มีอีกหนึ่งช่องทางในการเป็นนายร้อยจปรมาแนะนำเพื่อนๆครับ คือการเป็นพลทหารออนไลน์ แล้วสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบเพื่อที่จะสอบนักเรียนนายร้อยจปรอีกครั้ง ถึงผมจะสอบไม่ติด ผมก็ยังได้รับราชการเป็นนักเรียนนายสิบ กองทัพบกให้โอกาสพวกเราแล้ว ให้กำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ราบคาบข่าวขอขอบคุณน้องออโต้นะคะ น้องรอดอปีสามมากๆนะคะ ที่มีใจรักค่ะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะมารับราชการเป็นทหารมาบอกถึงสิทธิพิเศษ และก็โอกาสต่างๆ ที่กองทัพบกมอบให้กับน้องๆทุกคนค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ